โอเค ทีนี้นะคะ อย่าเพิ่งดูตารางนี้นะจริงๆสิ่งที่มันควรจะโชว์ก่อนคือคนดูตัวกราฟนะคะอาจารย์จะบอก ที่คืออย่างนี้นะคะเวลาดูที่ช่วงเวลาใดๆเนาะอัตราที่ช่วงเวลาใดๆหรืออัตราที่มันเป็นอัตราเฉลี่ยนะคะเวลาดูอัตราเฉลี่ย คำว่าช่วงใดๆกับขณะใดๆไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงถ้าคำว่าช่วงอะค่ะให้พวกเราอะนึกถึงว่า เวลาของเราก็คือช่วงหนึ่งใช่ไหมเรามีเวลา T1 T2 อย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราวัดอัตราในลักษณะอย่างนี้มันจะเข้าข่ายที่เป็นอัตราเฉลี่ยนะคะก็คือต้องบอกช่วงเวลาที่พิจารณาเท่านั้น ฉะนั้นถ้าอย่างอาจารย์บอกเนี้ยดูเวลาที่ T0 ถึง50สิ ก็คือดูตรงนี้ถึงตรงนี้ดู T ที่50ถึง100ก็คือดูช่วงนี้ถึงช่วงนี้เนาะว่ามันเกิดขึ้นนะคะแล้วมีความเข้มข้นเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในตารางแหละแต่ว่ามันดันแยกกันนะคะดังนั้นตรงนี้สมมติว่าถ้าเราวัดความเข้มข้นโบรมีนนะคะ ที่ลดลงเนาะ ความเข้มข้นที่ลดลงตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นอัตราเฉลี่ยนะคะถ้าเป็นค่าอัตราเฉลี่ยนะ มันก็จะเอาเลขเนี้ย มาลบเลขเนี้ย แล้วก็หารด้วยเวลา นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้มาเป็นอัตราเฉลี่ยนะคะสำหรับตัวคอลัมน์นี้ อย่างที่เราเห็นก็คือวัดเป็น T0 ถึง T50 T50 ถึง T100 T100 ถึง T100 T100 ถึง150แล้วนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ในหมวดหมู่ average rate แต่ว่าถ้าอัตราขณะใดขณะหนึ่งตรงนี้เป็นการจิ้มว่าที่เวลาที่0 วินาทีปฏิกิริยาเกิดได้เร็วแค่ไหนนะคะซึ่งมันจะไม่เหมือนกันกับค่าที่มันเป็นอัตราเฉลี่ยตรงนี้นะคะขอให้พิจารณาดูให้ดี ทีนี้เนี่ยไออัตราขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยมันจะหายากกว่านิดนึงแต่มันไม่ได้งงอะไรขนาดนั้นหรอกขอให้ทุกคนไปดูนะคะที่ตรงนี้ ตอนนี้เข้ามา263นะคะ โอเคงั้นอาจารย์สอนต่อนะ ก็ อัตราขณะใดขณะหนึ่งหายังไงนะคะอันนี้ดูที่เวลา t ใดๆเราเห็นไหม ที่เวลา t ใดๆเนี่ย ควิซท้ายคาบนะคะยังไม่ได้ควิซเร็วๆนี้นะก็ที่ฟังอยู่ว่าฝากแจ้งเพื่อนด้วยนะคะควิซท้ายคาบเพราะว่าต้องสอนให้เสร็จก่อนเนาะ อัตราขณะใดขณะหนึ่งนะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีการจิ้มเป็นจุด อาจารย์ขอจุดสี เหลืองแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่งง เราเห็นอยู่เนาะตรงนี้นะคะก็จะมีจุดที่เราเห็นในรูปมันจะเป็นจุดสีแดงแหละแต่อาจารย์ไม่อยากให้สับสน ทีนี้นะคะ เราจะหาอัตราได้ยังไงจะหาได้โดยการลากเส้นที่เรียกว่าเส้นความชัน ซึ่งเส้นความชันเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นที่เราเรียกว่าเส้นแทนเจนต์นะคะ เส้นแทนเจนต์ตรงนี้นะคะก็คืออยู่ๆมันไม่ได้มีเองนะทุกคนต้องลากเส้น ให้มันสัมผัสตรงกลางเราเห็นไหมคะว่าตรงจุดที่เราต้องการเช่นเราบอกว่าต้องการวินาทีที่100นะ ลากยังไงก็ได้ให้ตรงนี้ค่ะมันอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วเราก็จะได้เส้นที่มันขนาบอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วถามว่า เราจะเอาข้อมูลมายังไงสมมุติในกรณีนี้ถ้าข้อสอบให้มาแล้วเราต้องคิดค่าเอง ดูให้ดีเนาะ ก็ เราจะมีจุดเนี้ยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีจุดเนี้ย ให้ดูว่าจุดตรงเนี้ยเราอ่ะเป็นเวลาที่เท่าไหร่นะคะดูค่า t แล้วก็ดูค่าความเข้มข้นอย่างกรณีนี้ก็คือดูความเข้มข้นโบรมีนว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ด้วยก็เช่นกันนะคะต้องลากเอาค่า t กับค่าความเข้มข้นมาให้ได้ จากนั้นตรงนี้เนี่ยแหละนะคะจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ค่าความชันนะคะของกราฟเนาะดังนั้นค่าความชันมันก็หาได้จากอะไรเอ่ยมันก็หาได้จากตัว คล้ายๆตัวนี้นั่นแหละนะคะเป็นความเข้มข้นที่เราจุดมาได้เนี่ย ลบกับความเข้มข้น อันแรกแล้วก็เอาเวลาเนี่ยมาทำการ หารกันนะคะก็จะได้เป็นเส้นความชันนะ ฉะนั้นเส้นความชันเนี่ยมันก็แล้วแต่เราลากนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็พยายามลากให้มันเขาเรียกว่านั่นที่สุดละกันนะ ซึ่งอัตราตรงนี้นะคะณขณะใดขณะหนึ่งเนี่ย ค่าของมันจะไม่ได้มีค่าเท่ากับอัตราเฉลี่ยอันนี้เป็นข้อควรระวังประการหนึ่งนะคะ อัตราเฉลี่ยนะคะอัตราเฉลี่ยเอามาลบกันไม่มีอะไรเอามาบวกกันนะคะทุกคนก็คือ เรานึกออกไหมว่า เวลาเราคิด สิ่งที่เป็นความชันจากกราฟดูให้ดีนะ มันจะเอาค่ามาบวกกันไม่ได้เรานึกออกใช่ไหมก็คือเราอยากได้ค่าความชันนะคะก็คือเราต้องมีจุดเหมือนเรามีจุด x จุด y ตรงเนี้ยเรานึกออกปะปกติแล้วอาจารย์เขียนให้นิดนึงนะ slope คืออะไรสำหรับคนที่จำคณิตศาสตร์ไม่ค่อยได้ slope คืออะไรคะ slope ก็คือ delta y หารด้วย delta x ก็คือเท่ากับ y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1ดังนั้นในที่นี้แกน y ของเราก็คือความเข้มข้นเนาะ แกน x เราคือเวลานะคะ ฉะนั้นมันมีแต่เอามาลบกันนะคะผลต่าง การหาความชันผลต่างต้องเป็นการลบกันเสมอเนาะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ถ้าเกิด นะคะ ทีนี้มันจะมามีความเชื่อมโยงกับเรื่องสมดุลเคมียังไงตรงนี้เนาะ คือปฏิกิริยานะคะโดยทั่วไปเนี่ยโอเคไม่ใช่ทุกปฏิกิริยาเนาะปฏิกิริยาบางปฏิกิริยามันก็จะมีเกิดไปข้างหน้าแล้วก็เกิดไปย้อนกลับได้ใช่ไหมฉะนั้นนะคะถ้าสมมติว่า ปฏิกิริยาของเราเนี่ยมันดันเกิดไปข้างหน้าก็ได้ย้อนกลับก็ได้ถ้าสมมุติว่ามันถึงจุดที่เราปล่อยให้ปฏิกิริยาเกิดแล้วอัตราไปข้างหน้ากับอัตราย้อนกลับเท่ากันตรงนี้จะเข้าสู่สภาวะสมดุลทางเคมีนะคะหรือว่าเป็นสภาวะ equilibrium ที่เราเรียนกันไปในบทก่อนหน้านั้นเนาะบทที่8นะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็มีความเชื่อมโยงกันในลักษณะนี้นะแต่ว่าส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นเรื่องอัตราจะเน้นปฏิกิริยาที่ ไปข้างหน้ามากกว่านะให้เราพิจารณาอัตราปฏิกิริยาที่เราเขียนไปลักษณะข้างหน้ามากกว่า ฉะนั้นตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราปล่อยให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองไปเรื่อยๆช่วงแรกปฏิกิริยาก็เกิดเร็วนะคะดูจากความชันของกราฟ ไม่ว่าจะเป็นการลดลงของสารตั้งต้นหรือการเพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆนะคะมันเป็นเรื่องปกติเราต้องเข้าใจเนาะช่วงแรกปฏิกิริยาเวลายังไม่เกิดมันก็เร็วนะคะเพราะว่ามันยังไม่มีตัวผลิตภัณฑ์ แต่พอเกิดไปนานๆและผลิตภัณฑ์ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็เกิดเร็วไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็คือตรงเนี้ยมันความเข้มข้นคงที่แล้ว แต่ว่าความเข้มข้นคงที่ไม่ได้แปลว่าหยุดเกิดปฏิกิริยาเนาะดังนั้นขอให้จำเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีสมดุลด้วยนะคะ มันแปลว่าอัตราปฏิกิริยาไปข้างหน้ากับปฏิกิริยาย้อนกลับเนี่ยเกิดขึ้นเท่ากันเราก็เลยเห็นว่าความเข้มข้นตรงเนี้ย มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ทีนี้ นะคะ คำถามมีนิดนึงนะคะ อัตราเฉลี่ยกับอัตราขณะใดขณะหนึ่งนะคะ ข้อไหน น่าจะให้ค่าที่ถูกต้องมากกว่ากันใช่ไหม โดยทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นอัตราที่ขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยจะให้ค่าที่ถูกต้องมากกว่าอัตราเฉลี่ยเรามาเขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ อัตราที่ขณะใด ขณะหนึ่ง ให้ค่าที่ถูกต้อง มากกว่า อัตราเฉลี่ย ถามว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องมีเหตุผลและคำอธิบายมารองรับนะคะสิ่งที่เราสรุปเนาะ เพราะว่าเราเห็นไหมคะว่า อัตราเฉลี่ยเราอย่าลืมนะคะอัตราเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นการใช้ช่วงเวลานะคะมันเป็นการใช้ช่วงเวลาเนี่ย มาคิดเช่นอย่างตรงนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้ T1 ใช้ T2 เห็นปะใช้ T1 ใช้ T2 นะคะมาคิดเช่นอัตราตั้งแต่นาทีที่50ถึงนาทีที่150อย่างเงี้ย นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เส้นของมันเนี่ยจะเป็นเส้นแบบกว้างๆเนาะ ก็คิดแบบเป็นค่าเฉลี่ย แต่ถ้าอาจารย์เอาตรงที่มันเป็นตรงกลางตรงเนี้ยสมมุติเป็น T3 ตรงนี้เป็นช่วงที่100ตรงนี้การลากเส้นสัมผัสกราฟนะคะจะมีการสัมผัสเส้นที่เป็นข้อมูลจริงๆมากกว่าตัวเส้นที่เป็นค่าเฉลี่ยตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะประการหนึ่งที่สำคัญเลยที่แตกต่างกันพอสมควรก็คือ อัตราเฉลี่ยจะใช้ค่าเป็นค่าเดลต้า t ซึ่งเวลามันกว้างเราเห็นไหม แต่ค่าที่เป็น T3 ตรงเนี้ยนะคะค่าที่เป็น T3 ตรงเนี้ยถ้าเราคำนวณตัวที่เป็นแทนเจนต์ตรงเนี้ยได้ถูกต้องจริงๆนะคะ ค่า มันจะไม่เรียกเป็นเดลต้า t และมันจะเรียกเป็น dt แทนนะคะเป็น dt ก็คือที่เวลาใดๆซึ่งค่า dt ตรงเนี้ย มันพูดง่ายๆนะคะมันเหมือนจะเป็นค่าที่น้อยกว่าค่าเดลต้า t ดังนั้น ถ้าให้ถูกต้องตามหลักการเลยนะคะมันจะคล้ายๆเรื่องที่เป็น differential ก็คือว่าอาจารย์จะไม่ใช้คำว่าเป็นเดลต้า การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นแต่จะใช้เป็น d ตรงนี้นะคะเป็น differential เป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น แบบน้อยๆที่เวลาที่น้อยๆเนาะ ดังนั้นนะคะมันก็เลยนำมาสู่กฎ differential นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากกฎอัตรานะคะเป็นกฎ differential เขียนกฎอัตราแบบ differential เราก็จะเปลี่ยน นะคะแค่จากเดลต้าใช่ไหมคะเป็น d อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสมการเหมือนเดิมเราก็ต้องดุลสมการให้เรียบร้อยก่อนนะคะถึงจะสามารถ นำมาคิดเลขได้ ดังนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น สมการกฎอัตรานะคะแบบ differential ที่เห็นก็คือเป็นแบบนี้ ทีนี้นะคะเวลาทำการทดลองจริงๆเนี่ย ค่าอัตราปฏิกิริยาที่เขานิยมคิดนะคะมากที่สุดจะเป็นการวัดอัตราแบบเริ่มต้นหรือว่า initial rate initial rate นะคะก็คือจะห้อยศูนย์อย่างที่เห็นตรงนี้นะจะห้อยศูนย์แบบที่เห็น หมายถึง อัตราการเกิดปฏิกิริยาที่วินาทีที่ศูนย์ ถามว่าเราอาจจะบอกว่าวินาทีที่ศูนย์อาจารย์เพิ่งใส่มันเกิดแล้วเหรอก็คือจริงๆแล้วปฏิกิริยาเคมีโดยทั่วไปใส่ปุ๊บมันก็เกิดปั๊บแล้วล่ะค่ะ ซึ่ง ที่วินาทีที่ศูนย์นะคะเราจะวัดค่าได้ถูกต้องมากที่สุด เราเห็นไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราจะได้ลักษณะกราฟที่มีความชันนะคะ สูงสุด แล้วก็ความเข้มข้นของสารเนี่ย ในช่วงต้นๆนะคะจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับกราฟเส้นตรงอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย พอเป็นเริ่มเป็นหลังๆไปกราฟมันจะเริ่มโค้งนะคะดังนั้นเวลาวัด อัตราปฏิกิริยาเพื่อมาทำการคำนวณอะไรต่างๆนะจะนิยมวัดเป็น initial rate นะคะหรืออัตราเริ่มต้นอย่างนี้เพราะว่า ค่ามันเนี่ยจะค่อนข้างมีความเบี่ยงเบนน้อยเนาะแล้วก็มีความใกล้เคียงเส้นตรงด้วยนะคะก็จะยิ่งทำให้เราสามารถ วัดอัตรานะคะ ได้ ถูกต้องตรงนี้นะคะเขาบอกว่ายิ่งปฏิกิริยาเรามันเกิดช้าสมมุติว่าปฏิกิริยาเรามันไม่ได้เกิดแบบ เร็วมากนะคะ เรายิ่งค่าวัด initial rate ตรงนี้ได้ถูกต้องมากขึ้นด้วยเพราะว่า ความเข้มข้นของสารนะคะที่ T ต้นๆใดๆ จะมีค่าประมาณนะ จะมีค่าประมาณเท่ากับความเข้มข้นสารตอนเริ่มต้นนั่นเอง ทีนี้นะคะก็จะมาค่อยๆไล่ถึงรายละเอียดนะคะตัวกฎ differential แล้วก็ กฎอัตราแบบ integrate ละ ดังนั้น กฎ differential นะคะก็จะ คล้ายๆกับที่เขียนให้เราเมื่อกี้ นะคะ คือเป็นลักษณะอย่างนี้ดังนั้นใช้เครื่องหมายเป็น differential แทนนะไม่ได้ใช้เป็น delta แล้ว ตรงนี้นะคะจะเรียกสั้นๆว่าเป็นแบบกฎอัตรานะคะหรือเรียกเป็นสมการอัตรา rate equation ก็ได้ ดังนั้นจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราและก็ความเข้มข้นของสารที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในระดับน้อยๆ สมการก็ให้เป็นสมการที่ดุลแล้วนะคะ โดยทั่วไปอย่างของ สมการใดๆนะคะตรงนี้เนี่ยหลักๆแล้วที่เขาเขียนนะคะทุกคนเขาจะพิจารณาจากตัวที่เป็นสาร ที่เป็นสารตั้งต้นเป็นหลัก ก็คือพวก reactant เนาะดังนั้นก็จะมาดูที่เป็น A กับ B นะคะ C กับ D ตรงนี้จะไม่ได้ดูนะคะหรือว่าไม่ได้วัด ดังนั้นตรงนี้นะคะเราก็จะได้กฎอัตราเป็น เท่ากับ เศษ1ส่วน A นะคะ dA นะคะหารด้วย dt ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ ค่า คงที่นะคะของอัตราค่า k คูณกับความเข้มข้นของ A ยกกำลัง m ความเข้มข้นของ B ยกกำลัง n เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับไอ้แบบรูปแบบนี้ด้วยในหน้าถัดๆไปนะ ฉะนั้นเนี่ย นะคะ พูดถึงเรื่องของแต่ละตัวกันก่อนเนาะ ค่า K ตัวนี้อาจารย์ไม่อยากให้เราสับสนกับ K ของบทที่ 8 นะคะ ตอนนี้ เข้ามาได้แม็กซิมัม300นะคะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าไม่ได้อันนี้คืออาจารย์อาจจะขยายให้ไม่ได้จริงๆนะก็มันคงจะเป็น limit ของตัวซูมแล้วล่ะดังนั้นอาจจะ ไปดูในคลิปก็ได้นะคือไม่ได้พลาดอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าแค่เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งเนาะดังนั้นใครที่เข้าไม่ได้นะคะบอกเพื่อนให้ด้วยนะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยอาจารย์แจ้ง password นะคะให้ตอนที่ ท้ายคาบนะคะก็คือประมาณเที่ยงเนาะ ประมาณเที่ยงอาจารย์จะให้ตัว password นะคะไปทำตัว quiz นะคะของแต่ละกลุ่ม ทาง LINE นะคะไม่ใช่ทางแชท คงเข้าได้แค่นี้แล้วล่ะนะคะ กลุ่ม คืออันนี้มันมี2กลุ่มนะคะอาจารย์ลืมแจ้งสำหรับพวกเราที่ไม่ครบนะเพราะว่าอาจารย์สอน2กลุ่มเลยนะแล้วก็ต้องขออนุญาตเอามารวบนะคะเอาไว้วันเดียวกันด้วยเพราะว่า มันไม่มีเวลาแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นคลิปของตัวนี้ก็ใช้ของทั้งสองกลุ่มเลยนะคะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะ ตรงนี้ค่า K ห้ามสับสนกับ K ที่เป็นค่าคงที่สมดุลนะคะ ค่าคงที่สมดุล เป็น K ใหญ่นะคะ ค่าคงที่สมดุลของบทที่8เป็น K ใหญ่แต่ค่าคงที่อัตราเป็น K เล็กนะคะ ซึ่งค่าตรงนี้เป็นค่าที่ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ชนิดปฏิกิริยานะคะตัวทำละลายตัวเร่ง แต่ไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสารที่เข้าทำปฏิกิริยานะ อันนี้เป็นค่าคงที่อัตรานะคะตัว K เล็ก ส่วนเดี๋ยวที่อาจารย์กำลังจะพูดอันถัดไปนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของอันดับปฏิกิริยาตรงเนี้ย นะคะน่าจะออกสอบแน่นอน อันดับปฏิกิริยานะคะ ก็คือว่า เป็นตัวที่บอกว่าอะไรนะคะสมมุติว่า ถ้าเราดูเลข m เนาะมันยกกำลังอยู่กับ a นะคะ ถ้าอาจารย์ทดลองเพิ่มความเข้มข้น A เป็น1เท่า 2 เท่านะคะหรือว่า3 เท่า มันจะส่งผลเพิ่ม นะคะ อัตราเร็วปฏิกิริยาเนี่ยให้เพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่าเท่าไหร่ แล้วก็ในกรณีของเดี๋ยวลบออกนิดนึง ในกรณีของ ถ้า อาจารย์นะคะ ทำการเพิ่มความเข้มข้นสาร B โดยให้อีกสารตัวหนึ่งคงที่นะ อัตราเร็วปฏิกิริยาจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นเนี่ย พวกนี้ก็คือเป็นเลขที่เขาเรียกว่าเป็นเลขอันดับปฏิกิริยาซึ่งสามารถหาได้จากการทดลองเท่านั้นนะอันนี้ไม่ได้ได้จากสมการเคมีเหมือนที่เราเขียนเป็นสมการค่าคงที่สมดุลเนาะอย่าสับสนนะคะ อันนี้หาได้จากการทดลองเท่านั้น ซึ่ง เลข m เลข n ตรงนี้นะคะ เมื่อเรานำมาบวกกันมันจะเรียกว่าเป็นเลขอันดับของปฏิกิริยา อันดับปฏิกิริยาภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่าเป็น reaction order ฉะนั้น ถ้าปฏิกิริยาเรานะคะรวมกันเลขได้เท่ากับ0ก็มีนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาอันดับ0นะคะถ้า เอามาบวกกันได้1เป็นปฏิกิริยาอันดับ1เอามาบวกกันได้เป็น2ก็เป็นปฏิกิริยาอันดับ2จะเป็นเลขเศษส่วนก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอเยอะเท่าไหร่นะ ฉะนั้น นะคะ ตรงนี้เป็นเลขอันดับปฏิกิริยาหาได้จากการทดลองเนาะ ดังนั้นจากข้อสรุปนะคะถ้าเราเขียนสมการกฎอัตรานะคะสมการอัตราในรูปนี้ ค่า k เนี่ยมันจะมีหน่วยของมันด้วย ค่า k นะคะหรือว่าค่าคงที่อัตราตรงนี้ถามว่ามันจะมีหน่วยขึ้นอยู่กับอะไรนะคะหน่วยของมันจะขึ้นอยู่กับอันดับของปฏิกิริยา ซึ่ง นะคะถ้าเป็นปฏิกิริยาอันดับ0หน่วยจะเป็นโมลาร์นะคะ ต่อ เวลายกกำลังต่อหน่วยเวลาเนาะก็คือเป็นเวลายกกำลัง-1อันนี้เป็นเวลา นะคะ เป็นเวลายกกำลัง-1อันนี้ถ้าเป็นอันดับ2จะเป็น ต่อนะคะต่อโมลาร์แล้วก็ต่อเวลา ดังนั้นเนี่ยถามว่าเราหาได้ยังไงเอาง่ายๆเลยนะคะทุกคนก็คือ เราอะต้องเขียนไอ้นี่ก่อนนะเขียนสมการกฎอัตราที่ถูกต้องออกมาให้ได้ก่อน จากนั้นนะคะพอเราเขียนอย่างนี้ปุ๊บ เราอยาก ที่จะ หาหน่วยของ K ใช่ไหม ถ้าเราอยากหาหน่วย K นะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือย้าย ไอ้เจ้า A ยกกำลัง m กับ A ยก B ยกกำลัง n ตรงนี้ไปหารอัตรา ฉะนั้นค่าอัตราโดยปกติ หน่วยมันจะเป็นโมลาร์ นะคะต่อเวลาเนาะ ส่วนตัวนี้หน่วยมันก็จะเป็นโมลาร์ดังนั้นนะคะก็ให้เราดูการตัดกันของหน่วยนั่นเองดังนั้นพูดง่ายๆสรุปสูตรนะคะก็คือสูตรที่ใช้ในการที่เราจะสามารถหาค่าหน่วย K ของตัว ที่เป็น ค่าคงที่อัตราเนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ โมลาร์ ยกกำลัง1ลบ x โดยที่ x ก็คือเลขอันดับนะคะปฏิกิริยาที่มารวมกันตรงนี้ แล้วก็เวลายกกำลัง ลบ1หรือก็คือต่อหน่วยเวลานั่นเอง ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออธิบายเรื่องของการหา นะคะเกี่ยวกับตัวเลขอันดับปฏิกิริยานะ แป๊บหนึ่งนะมันเยอะหรือเปล่าเอาถึงหน้านี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเบรกให้ก่อน5นาทีนะคะอาจจะสลับกันเข้ามาก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยากพักนะเผื่อมีเพื่อนจะอยากเข้าแต่ว่าถ้าเข้าอยู่ถ้าไม่เป็นไรนะคะก็คือถ้าไม่สลับก็คงไม่เป็นไรแหละคืออาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้มันเข้ามาได้พร้อมกัน การหากฎอัตราโดยวิธีวัดเริ่มต้นนะคะ ก็คือว่าพูดง่ายๆเราวัดที่อัตราเร็วนะคะ ช่วงที่วินาทีที่มันใกล้กับศูนย์ที่สุดเนาะเขาจะเรียกว่าเป็นวิธีการวัดอัตราเริ่มต้นนั่นแหละ ดังนั้นนะคะตรงนี้เราไม่ต้องดูอะไรมากก็ได้นะคะโดยนิยามเนี่ยก็คือว่าพูดง่ายๆว่า เขา เวลาที่เขาจะหาอันดับปฏิกิริยาเขาก็จะใช้วิธีการวัดแบบอัตราเริ่มต้นนั่นเองเนาะดังนั้น นะคะ การที่เราจะหาว่า อันดับเลขอันดับปฏิกิริยาของเราเนี่ยเลขมันควรจะเป็น1 2 3เนี่ย พูดง่ายๆนะคะก็คือว่า ตรงนี้อาจารย์อธิบายนิดนึงเนาะเราฟังดีๆนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ยากแต่มันแค่งงๆนิดนึง อาจารย์ให้ความเข้มข้นที่2เป็นความเข้มข้นกับสุดท้ายนะ ความเข้มข้นที่1เป็นความเข้มข้นเริ่มต้นนะคะ เป็นความเข้มข้นเริ่มต้นทั้ง2อันพูดผิดอันเนี้ยมันเป็นสภาวะที่1นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสภาวะที่2เนาะ สภาวะที่1จะต้องมีความเข้มข้นน้อยกว่าสภาวะที่2นะคะ ฉะนั้น อาจารย์เอาความเข้มข้น มาหารกัน ขอเขียนเป็นอย่างนี้ดีกว่านะบางทีการใช้สัญลักษณ์มากเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบางทีเรา งงอ่ะนะ A0 สมมตินะคะ A0 ที่1อาจารย์ใช้ 1.0 โมลาร์อย่างนี้นะ แล้วก็ความเข้มข้นเริ่มต้นอันที่2อาจารย์นะคะใช้ความเข้มข้นเป็น 2.0 โมลาร์ พูดง่ายๆเหมือนอาจารย์มีการทดลองที่1เนาะอันนี้เป็นการทดลองที่1อันนี้เป็นการทดลองที่2ตรงนี้นะคะอาจารย์ใช้ความเข้มข้นเริ่มต้น1อาจารย์ใช้ความเข้มข้นเริ่มต้น2อาจารย์เอาความเข้มข้นเริ่มต้นอันที่2มาตั้งหารอันที่1ฉะนั้นตัวนี้เลขก็จะเป็นเลข2ใช่ไหมคะ ถ้าเราบอกว่าเราลองเปลี่ยนเลขนี้ดูอ่ะอัตราเร็วปฏิกิริยา อันนี้เป็นอัตราของการทดลองที่2นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอัตราของการทดลองที่1ปรากฏว่า มันปฏิกิริยามันเร็วไม่ต่างกันเรานึกออกใช่ไหมก็คือปฏิกิริยาเนี่ยเอ้าเท่าเดิมเลยอุตส่าห์เพิ่มความเข้มข้น ตัวนี้เพิ่มเป็น3เท่านะคะอย่างเช่น จาก2ตรงนี้นะคะอาจารย์เปลี่ยนเป็น3ปรากฏว่าปฏิกิริยาไม่เร็วเพิ่มขึ้นเช่นกันตัวนี้นะคะเราจะได้สรุปข้อสรุปว่าเลข n หรือเลขอันดับปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาอันดับ0ดังนั้นพูดง่ายๆนะคะปฏิกิริยาอันดับ0ก็คือว่า เพิ่ม ความเข้มข้น แต่ เรทนะคะ ไม่เปลี่ยน อันนี้คือใจความสำคัญแค่นี้เองนะคะสำหรับเรื่องอันดับปฏิกิริยาอันนี้เป็นอันดับ0เนาะ ทีนี้ถ้าเป็นปฏิกิริยาอันดับ1บ้างนะคะ ปฏิกิริยาอันดับ1หมายถึงอะไรนะก็คือหมายถึงว่าถ้าทุกคนนะคะเพิ่มความเข้มข้น2เท่าอย่างเช่นอาจารย์เพิ่มจาก1โมลาร์เป็น2โมลาร์เนาะ ปรากฏว่าปฏิกิริยาเกิดได้เร็วขึ้น เท่ากับจำนวนความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นเลยก็คือเพิ่มขึ้น2เท่า ตรงนี้เราจะเรียกว่าได้เป็นปฏิกิริยาอันดับ1นะคะดังนั้นตรงเนี้ยเวลาเรามาเขียนสมการมันก็จะเป็น A ยกกำลัง1เรทก็จะเท่ากับ K ยกกำลัง1อันนี้ลืมบอกไปนะคะถ้าเราเอามาเขียนมันก็จะเป็นเรท K นะคะ A ความเข้มข้นของ A ยกกำลัง0ถ้า เราเพิ่มความเข้มข้น2เท่า แต่ว่าเลขอัตราปฏิกิริยาเรานี่เพิ่มขึ้นถึง4เลยนะคะ ตรงเนี้ยเลขของเราก็คือจะเป็น2ยกกำลัง n เท่ากับ4เนาะดังนั้น อะไรเอ่ยนะคะยกกำลัง2เท่ากับ4มันก็ต้องเป็นเลข2ฉะนั้นตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นปฏิกิริยาที่เป็นอันดับ2 ถ้าเราเพิ่มขึ้น3เท่าปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นเป็น9 3ยกกำลังอะไรเอ่ยได้เป็น9ก็คือเลข n คือเท่ากับ2นั่นเอง ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะดังนั้นก็ถ้าเร็วขึ้นมาอีกก็เป็นปฏิกิริยาอันดับ3นะคะ มันก็จะเป็น2ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ8นะก็จะเป็นปฏิกิริยาอันดับ3อย่างที่เห็นตรงนี้ ฉะนั้นนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพาเราดูละเอียดในหน้าถัดไปนะเดี๋ยวขอเบรกให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ5 นาทีนะ